คาดสามใต้ฝุ่นเรียงคิวถล่มไหหลำกลางตุลาคมนี้ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับประเทศจีน คาดการณ์ว่าจะมีพายุใต้ฝุ่นสามลูกพัดเข้าไหหลำในเดือนตุลาคมนี้ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ จากไหโขววันที่ สิบสอง ตุลาคม สำนักข่าวซินหัว สถานีพยากรณ์อากาศท้องถิ่นมณฑลไห่หนาน หรือไหหลำ ทางตอนใต้ของจีน คาดการณ์ว่าจะมีพายุใต้ฝุ่นสามลูก พัดถล่มไห่หนานในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ ขณะนี้ไห่หนานกำลังเผชิญกับอิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นหลินฟา ซึ่งเป็นพายุหมุนเขตร้อนลูกที่ สิบห้า ของปีนี้ โดยมีฝนตกหนักทางตะวันออกเฉียงใต้ของไห่หนาน หมู่เกาะซีซา รวมถึงบางส่วนของพื้นที่ชายฝั่งในไห่หนาน ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา พายุใต้ฝุ่นลูกที่ สิบหก ของปีนี้จะก่อตัวทางตะวันออกของทะเลจีนใต้ ในวันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคม และคาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของไห่หนาน ช่วงดึกของวันอังคารที่ สิบสาม ตุลาคม หรือกลางวันของวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคม สถานีตรวจอากาศของไห่หนานคาดว่าทันทีที่พายุใต้ฝุ่นลูกที่ สิบหก อ่อนกำลังลง จะมีพายุลูกใหม่ถล่มทะเลจีนใต้ในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคม ซึ่งจะก่อให้เกิดพายุฝนระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า ตุลาคม ด้านสำนักการจัดการเหตุฉุกเฉินท้องถิ่นได้แจ้งเตือนว่าอาจจะเกิดน้ำหลากในแม่น้ำขนาดกลางและขนาดเล็ก น้ำท่วมในเขตเมือง และภัยพิบัติทางธรณีในพื้นที่ภูเขา สวนเรือต่างๆ ท่าเรือ ฟาร์มสัตว์น้ำ รวมถึงรีสอร์ทริมชายหาด ได้รับแจ้งให้เตรียมพร้อมสำหรับการบรรเทาความเสี่ยงต่างๆแล้ว ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากไทย พี บี เอส ที เอ็น เอ็น Online และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากซินหัวไทยนะครับ และนี่ก็เป็นการประกาศเตือนของประเทศจีนที่จับตาว่าจะมีพายุใต้ฝุ่นสามลูกจ่อถล่มที่ไห่หนานในเดือนตุลาคมนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ